โอ้ขัดโกงจังไงล่ะ
อืมไป
<laughs> ว้า เป็นปลาหรือเป็นหยัง
ขันอ่อนเลย
ปลานิลหรือปลาตะเพียน
ไปอย่างเนี้ยไม่คิดอ่ะอื้อมาซื้อเนี้ย
อ๋อผมเป็นถุงผมเป็นท่านหรอวะล่ะ
เนาะส่งส่งลูกค้าเอ็มรอยอย่างนี้เหรอ
<laughs> มื้อนั้นปันตะพัดซะ ไอ้ ผมเป็นถุง ฝาขวดไอ้ขวดเครื่องข้างถึงนะ มันมาติด ดินตึกตึกตึก
ขึ้นนำ
<laughs> ขึ้นมาโอ้
ขึ้นน้ำมาติ
ขึ้นมาจากน้ำอ่ะ สิได้เป็นหัวขวดเหรอวะหัวขวดมันเขาตัด ใส่น้ำใส่อย่างนะ
หัวจังทีละ
ขวดน้ำพลาสติกนะ
อ๋อตัดที่เขาเห็นข้าวกุ้งนะ
<laughs> เออ
มันเปียกอันนั้นคือว่าเละหมดเลย
อืม
อืม เป็นปลานิล ห้างเนี่ยเนาะทองใหญ่ทองไข่อะ
ห้องไข่จังอะ
แม่อยู่ไหน
แตกตัวละ
ตัวที่สองไง
นะ
จะหาตีแย่ไปส่งมั้งหาหมามัน
โอ้กระสังปลาน้อยปลาใหญ่น้ำตีเนี่ย
หาข้าวหมักหอย
โอ้โอ้เก็บบักหอยน้ำ
อืม
ได้ได้บ่หอย
ไปแพงอยู่กว่าละ
นะ โอ้นี่ปลาใหญ่นี่บ่ ปลานิลใหญ่บ่
เท่ากันนี่นะ
โอ้ โอ้ตัวที่สองโอ้เท่ากัน เจ็ดขีดแปดขีดเจ็ดขีดอะเนาะ
อืมประมาณ
ประมาณนี้นะ เสียมันได้ใส่นี่ บ่ได้ใส่สามนิ้วอะ
อืม ไปสามนี้มีบ่หันกินเบ็ดแบบนี้
สามนิ้วสี่นิ้วมันนั้น
ก็อยู่ทาง โอ้ หินอะไรจัง
นะ
เงาหินนะ
ว่าหังคุณก็เมื่อนั้นแต่กิด ได้สามสี่โตรวด มือฝนตกแหงๆนะ
เออ
ปลาเข้าตอนฝนตกอ่ะมีแต่ปลานิลน้อยเบิด <laughs> ได้แต่ปลานิลน้อยเบิด
แสดงว่าเข้าฝูงมา
เออ
ปานเข้าฝูงมา
เออ ยกมาบ้านใดก็ปลานิลน้อยปลานิลน้อยน้อยก็เอา
ดูประกัน
บ่ประกันละเอาไปแท้ๆนี่นะ โอ้ใส่สามนิ้วก็ สามนิ้วสามนิ้ว เกือบสี่นิ้วนี่ก็พอกินแล้ว
นี่กำลังทอดแล้ว
นะ อืม คนน้อยบัดหาป่าเข้า
คนบ่ค่อยมีมื้อนี้
บ่มี บ่แม่นเสาร์อาทิตย์นำว่า
ป่าบ่กิน
แล้วก็ติดงาน
ป่าบ่กินเขาก็เลยบ่มา
ปลามันเข้าห้าง
เนอะ
พอเมื่อวานนี้ได้ไปคนละโตนึงก่อน
โอ้
วันนี้เขาบ่มา วันนี้
ให้แล้ว โอ้ป่าใหญ่ขึ้นดีเด้อ
ไปไงขึ้นอีกจังมี
โอ้ น้ำมันนิ่งเด้อ
ปลาตัวใหญ่ขึ้นขนาดนี้
โอ้ของคุณจักคนนะ
ไม่มา
หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคน พอประมาณ
บางนั้นก็ ได้ตัวใหญ่กระดูกก่อน
บ่
ตัวยศก็เลยขึ้นไปวังนึงนี่แปดโลก่อน
หวังนึงเนี่ย
วัง สองสามมื้อแล้วดิเหรอ
น้องหวยออก
โอ้
มือหวยอ้องได้จากโลสิบสองโลปะ
โอ้
มือหวยอ้องขึ้นสองตัวบางนั้นนะ
สายล่าป่าใหญ่แท้แต่ยุทธนะ
วันที่สิบหกก็ขึ้นสองตัวมือนั้นนะ
เนอะ
ฟังนั้นนะเออ แล้วก็ถัดมาขึ้นอีกได้อีกแต่ยศนะ
อืม อืม นักล่าแท้
แล้วก็วางไวๆนี่ได้กันอีก
โอ้ทางนั้นก็ดึงแล้ว
แกได้แฮปแฮปทุกมื้อนะ
โอ้เพิ่นบ่พลาดดอกได้ป่าถุงมือน่ะแต่ยศนะ ป่าน้อยก็ได้หลายจัง ป่าน้อยอ่ะ
กิน สี่ห้าโมงแรงก่อนมื้อนั้นนะ วันนั้นนะ
แกก็บุกจังเด้อฝนตกอะโอ้ <laughs> บ่อยู่บ่เซาแล้ว
เอา เอาไปลืมหุ่งกาบมาเอาหุ่ง
เด้อ
เลยอุ้มสั่งให้แก
อืม
แปดลูกว่ะ แฮปทุกมื้อนะแก
แทบสิบ่พลาดนะบ่
เออแฮปปี้โบพันเนี่ยแก
โอ้บ่ทันทางคุณนู้น
พัฒนาดู
ทางคุณก็ ปลาอะไรเนาะ ปลาอะไร โอ้บ่ยากก็เดี๋ยวไปเที่ยวเขาค้อไปเที่ยวเข็กน้อยอ่ะ สิไปพักบ้านซุมหมู่นี่น่ะ <laughs> ปีใหม่มงอ่ะ
โอ้มี มีไก่วะน่ะมึงสาวเอ๊ะ คู่ไหนแล้วคู่สองมาดิ